ถมดินทิ้งเอาไว้สร้างบ้าน ควรจะปลูกอะไรไว้บนที่ดินไหมคำถามนี้น่าสนใจมากนะครับ ก็ต้องกลับมาถามก่อนนะครับว่าตัวที่ดินที่เราถมเนี่ยครับถมเสร็จแล้วเนี่ยเรามีแผนที่จะก่อสร้างเลยหรือเปล่าครับอ่าถ้าเกิดว่าเรามีแผนที่จะก่อสร้างเลยนะครับ แล้วเรารู้อยู่แล้วครับว่าตำแหน่งไหนครับเป็นตำแหน่งที่เราจะสร้างบ้านใช่ไหมครับตำแหน่งไหนที่เราจะทิ้งว่างไว้นะครับ ก็เราก็อาจจะสามารถเอาต้นไม้นะครับไปลงได้เลยนะครับ อาจจะเป็นพวกต้นไม้ใหญ่หน่อยนะครับ เพื่อให้มันเนี่ยเริ่มเจริญเติบโตนะครับ ก็ถึงเวลาเนี่ยสร้างไปมันจะได้โตไปพร้อมกับบ้านนะครับ แล้วก็ในอีกมุมหนึ่งครับการที่มีต้นไม้ครับมันก็จะสามารถยึดตัวดินเอาไว้ด้วยนะครับ พอเวลาฝนตกใช่ไหมครับ พวกน้ำฝนนะครับมันจะได้ไม่ชะดินออกไปนะครับ หรือถ้าในอีกกรณีนึงครับก็คือเป็นการถมทิ้งไว้ครับ แต่ยังไม่รู้นะครับว่าเราจะสร้างเมื่อไหร่ อันนี้ก็จำเป็นจะต้องปลูกเหมือนกันนะครับ เพราะมันจะมีเรื่องของภาษีสิ่งปลูกสร้างอยู่ครับ ว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยทิ้งที่ไว้รกร้างนะครับ เราก็จะเสียภาษีที่ดินที่ค่อนข้างสูงนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีการปลูกต้นไม้นะครับ เช่นอย่างสมัยนี้ที่เราเห็นกันทั่วๆไปครับ เป็นการปลูกกล้วยนะครับ หรือว่าปลูกต้นไม้ชนิดต่างๆครับ ตามกติกาตามเกณฑ์ที่เขาตั้งไว้ครับ มันก็จะทำให้ตัวภาษีที่ดินนะครับ มันลดลงไปด้วย เพราะฉะนั้นถ้าตอบคำถามง่ายๆครับ ก็ควรจะปลูกต้นไม้นะครับ ก็แล้วแต่จุดประสงค์เลยครับ ปลูกเพื่อจะใช้งานจริงนะครับ เอาไว้คุมดิน หรือว่าปลูกเอาไว้เพื่อจะให้ไม่มีปัญหาเรื่องของภาษีที่ดินเป็นที่รกร้างก็ได้ทั้งคู่ครับ